กรณีของ ฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ก็ตามที เมื่อวานนี้ผมชอบตรงที่ มีการชี้แจงกันในวุฒิสภาน้อง
ค่ะ
สวมีการถกประเด็นเรื่องแชร์ลูกโซ่หรือประเด็นอันเนื่องมาจากดิไอคอนที่ว่านี้ แล้วมันมีมุมที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหม คือนี่ ประชุมวุฒิสภากระทู้ถามสด ที่สว วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ถามถึงการแก้ปัญหาขายตรงแชร์ลูกโซ่จากคดีดิไอคอน มีรัฐมนตรีช่วยคลังจุลภามวิวัฒน์เป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ชี้แจง คุณจุลพันธ์บอกว่ามันเกี่ยวเรื่องกับกฎหมายหลายฉบับที่เป็นพรบ คลังไม่ได้นิ่งนอนใจ จะต้องแก้ไขพรบที่ออกมาตั้งแต่ปี สองห้าสองเจ็ด หลายประเด็น ขณะนี้อยู่ระหว่างการยกร่าง รอเข้าสู่กระบวนการตรวจร่างโดยกฤษฎีกา คาดว่า สองถึงสาม เดือน จะเสร็จ อาทิมีบทบัญญัติให้หน่วยงานสามารถเอาผิดไปถึงแม่ข่าย เพราะกฎหมายที่ใช้อยู่ปัจจุบันมีช่องโหว่ ไม่สามารถจะเอาผิดไปถึงแม่ข่ายระดับกลางและระดับล่าง ต้องมีการแก้ไขและเพิ่มโทษ อ่ามันก็จะไปสอดรับกับที่คุณเจราพรสินธุไพรรัฐมนตรีสำนักนายกพูดถึงประเด็นเรื่องสคบเนี่ย เราควรจะมีสัญญาณเตือนไหมน้อง อันเนี้ย ถึงเวลา อย่าว่าแต่สัญญาณเตือน บางเคสไปร้องหน่วยงานแล้วก็ยังเงียบนะ
ใช่ อย่างกรณีแชร์สงอีสานนะคะ แชร์ลูกโซ่สงอีสานน่ะ
หรือกรณีดิไอคอนนี่ก็เถอะลองฟังคุณจุลพันธ์
เราต้องปรับให้ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันต้องยอมรับว่ารูปแบบของการ ฉ้อโกงรูปแบบของการที่เป็นแชร์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ปรับเปลี่ยนไปมากวันนี้เนี่ยมันมีรูปแบบที่มันหลากหลายแล้วเราก็เชื่อว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับปีนี้ปีหน้าปีสิบปีข้างหน้าเราจะอาจจะเห็นรูปแบบใหม่อาจจะเห็นกลไกใหม่อาจจะเห็นเครื่องมือใหม่ๆเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกฎหมายมีความจำเป็นที่ต้องมีความ ยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับสิ่งที่ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเขาใช้เทคนิคใช้กลกลเม็ดใหม่ๆเข้ามาซึ่งกฎหมายที่เราจะปรับแก้มานี้ภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนข้างหน้าและนำส่งต่อสภาเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการแก้ไขกฎหมายเพื่อปิดช่องโหว่ต่างๆมันเข้ากรอบของการออกเป็นพระราชกำหนดค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับมีความจำเป็นจะต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวความคิดของกระทรวงการคลังเองเราก็มีความคิดที่จะออกเป็นพระราชกำหนดนะครับผู้ที่เข้าข่ายสิบแปดท่านเนี่ยนะครับเราก็ตรวจสอบการเสียภาษีย้อนหลังเรียบร้อยมีบางรายไม่ได้มีการยื่นแบบภาษีในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับการไม่ยื่นแบบไม่ใช่ความผิดนะครับแต่ว่าเราก็จะตรวจสอบในทางลึกต่อไปว่ามีการ หลบเลี่ยงหรือไม่อย่างไรและก็มีกลไกในการดำเนินการตามพระราชบัญญัติที่เกี่ยวเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุด
นี่นะฮะ คือมีแนวโน้มออกไปพระราชกำหนดด้วย
อืม
พระกำหนดปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้เอามาใช้กับเคสดิไอคอนเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะมันยังถูกตีความว่าเข้าหรือไม่เข้า
ใช่
พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
การกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ซึ่งเป็นกฎหมายที่ออกปี สองห้าสองเจ็ด
ค่ะ
พระราชกำหนด ทุกวันนี้ข้อหาที่แจ้งกับ สิบแปด บอสดิไอคอนแล้วก็คือข้อหาฉ้อโกงประชาชน
กับผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ฉ้อโกงประชาชนเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้รู้หรือแจ้งให้ทราบ ข้อกฎหมายต้องขึ้นมาสิ จำได้ไหม
ฉ้อโกงประชาชน
กรณีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันจะอิงสองมาตราคือฉ้อโกงธรรมดากับฉ้อโกงประชาชน ซึ่งหลักของมันก็คือเกี่ยวข้องกับกรณีไม่บอกข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้ทราบ
ค่ะ
ท่านผู้ชม แล้วก็ได้ไปซึ่งทรัพย์สิน อ่า นัด
เนี่ยน้องกำลังหาอยู่ค่ะ
ข้อกฎหมายระหว่างนี้ทองเปิดตลาดในประเทศนี้ไม่ขยับ
ไม่ปรับราคานะคะ ทองแท่งยังขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ส่วนทองรูปพรรณขายออก สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไม่มีการปรับราคา
ตอนนี้ยังไม่มีปรับราคาค่ะ
มอนิเตอร์ไว้มอนิเตอร์ไว้อ่าน้องไบร์ทคาดหวังว่าจะเห็นเท่าไหร่
โหย
อาคาดไปทำไมเพราะในเมื่อไม่มีทองอยู่แล้ว พี่นี่คนมีทอง
โอ้โห เส้นเบอเริ่ม เส้นใหญ่ซะด้วย
อันนี้ของแม่ พี่มันเป็นคนมีทอง อ่านึกดูสิ
มีเงินเขานับเป็นน้องมีทองต้องนับเป็นพี่
อ่าตอนที่แม่ซื้อให้เนี่ยทองบาทละห้าพัน
ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ทุกวันนี้
รู้สึกเดินออกจากบ้านหนักคอขึ้นทุกวัน ราคามันแพงขึ้น
ค่ะ
<laughs> นี่ ไหนอ่ะต่อไปตะกี้ เอ่อพรก กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ย
ก็คือแชร์ลูกโซ่
มันเกิดขึ้นหลังจากเกิดเคสแชร์แม่ชม้อย
ค่ะ
แม่ชม้อยเนี่ยเป็นพนักงาน ขององค์การเชื้อเพลิง ในสมัยนั้น องค์การเชื้อเพลิงในสมัยนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายน้ำมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว เธอก็อาศัยช่องว่าง
ค่ะ
จากการที่ ลักษณะ ให้มาร่วมลงทุน โดยที่ลงทุนการซื้อขายน้ำมัน แล้วบอกว่ามีผลตอบแทนเป็นเดือนเดือนละเท่าไหร่เป็น ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ แล้ววิธีการณขณะนั้นคือ โด่งดังมากๆน้องไบรท์ดอกเบี้ยในขนาดคิดเป็นเดือนเนี่ยเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์ นี่เรื่องใหญ่มาก ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคนก็สนใจแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยตอนนั้นก็คือ เออเอาเงินมาร่วมลงทุนเป็น รถน้ำมันกี่คันกี่คัน อ่าเป็นล้อเลยบางที
อืมอืมอืมอ่าอ่าค่ะ
อ่าแบ่งเป็นล้ออีก แล้วปรากฏว่าสุดท้าย เธอก็เอาเงินที่เอาคนมาลงทุนนั่นแหละไปฝากธนาคาร ดื้อๆเลยคิดว่าจะจับไม่ได้ อ่าโดยที่ในเวลาต่อมา ก็ปรากฏว่าพอเงินลงทุนใครถอนก็เอาเงินใหม่เนี่ยไปจ่าย แต่เรื่องอย่างนี้มันทำไม่ได้ตลอดโซ่มันมีวันขาด เขาถึงเป็นที่มาของการ ใช้คำว่าพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนก็คือยืมเงินมา ไม่มีของจริง ถึงเวลา อ่ะ ตัวเองก็ได้ผลตอบแทนแต่เธอก็ต้องรู้วันหนึ่งมันก็ต้องแตก
ค่ะ
อย่างที่ว่านี้แต่ขบวนการขนาดใหญ่เลย
อืม
อันนี้แหละเป็นที่มา แต่กฎหมายนี้ก็ไม่ได้ใช้ด้วยกับตัวเธอเพราะมันออกมาทีหลัง
อืม
อ่าขณะเดียวกันต่อมาก็มีแชร์ดังๆยกตัวอย่างชาร์เตอร์น้องเคยได้ยินไหม
อืม
คุณเอกยุทธ์อะ
อืม
แชร์ชาร์เตอร์ เอออย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็มีเรื่อยมา ทีนี้ พอมาถึงกรณีของ Forex ที ดี มันก็เป็นกรณีลักษณะมันไม่มีของไง
อืม
เหมือนกับที่ไปแชร์แครอทอ่ะ
อ่าแชร์ส่งอีสานนะคะแชร์ลูกโซ่ส่งอีสานก็คือ
เออ คือมันไม่มีจริง
ทำหลอกขึ้นมาเป็นระบบที่เหมือนกับเราเทรดจริงมีตัวเลขวิ่งขึ้นวิ่งลงอันนี้เอาไว้หลอกคน
อืม อ่า
ไม่จริง
แล้วก็ให้แต่ละคนไปชักชวนเครือข่าย
ค่ะ
และตัวเองได้เปอร์เซ็นต์จากเครือข่ายนั้น
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม อ่าเรามีลูกทีมสิบคน ลูกทีมเราขายได้เท่าไหร่ หรือไปหาสมาชิกได้เท่าไหร่ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากลูกทีม ไอ้ชั้นต้นสิบอีกสิบคนแต่ละคนไปหามาอีกยี่สิบยี่สิบคูณอ่าสิบเท่าไหร่สองร้อย
ค่ะ
ไอ้คนแรกเนี่ยที่เป็นแม่ทีมระดับต้น ได้มันลงไปทุกชั้นน่ะ
อืม
เพียงแต่ยอดมันจะลดลงผมหมายถึงเปอร์เซ็นต์ลดลง นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
พอเปอร์เซ็นต์ลดลงเนี่ยถึงแม้เปอร์เซ็นต์ลดแต่จำนวนมันเยอะ
อืม
อ่านึกดู มันก็เป็นทวีคูณทวีคูณทวีคูณลงไป อ่าเลยย้อนกลับมาดีไอคอน มันมีความก้ำกึ่ง
เพราะว่าดิไอคอนมี
ทำให้ตำรวจก็เลยยังไม่ได้ตั้งข้อหาพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่
เพราะว่าดิไอคอนมีของ
อ่ะ
ค่ะคือถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ไปเลยจะไม่มีของ
นี่ อืม
อ่า
แล้วทีนี้ ถ้ามองในมุมทนายเขามีความมั่นอกมั่นใจขนาดไหนถึงสู้
อืม
ผนึกกำลังสิบแปดบอส
รวมถึงบอสดารารวมอยู่ในนี้ด้วยจะผลึกกำลังแล้วก็สู้คดีไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อ่าก็คาดเดาเขาจะบอกไหมว่ากรณีนี้ อ่าถึงเวลาก็ขายสินค้า
อื เพราะว่าคุณพอลอ่ะก่อนที่จะเข้าไปในเรือนจำให้สัมภาษณ์ว่าถึงแม้ว่าคือมันอยู่ที่การตีความเรื่องการหาคน เพราะคุณพอลบอกว่าถึงหาคนมาก็ต้องมาขายสินค้าอยู่ดีไม่งั้นจะเอาเงินมาจากไหน
อืม อืม
คุณพอลแกก็พูดไว้แบบนั้นใช่ไหมคะ
อ่า ข้อสำคัญก็คืออ่าถ้ามองมุมนั้นนะถ้าเรามาเดานะอ่าของทำไมเปิดบิลสองแสนห้าแล้วคุณต้องมีของให้เขาหมดเลยสิ dealer
อืม
อันนี้ลองพยายามจะคิดดูในมุมนั้นว่าเขาจะสู้ยังไงเออก็ไปดูใบสั่งซื้อสินค้ามาไหมอ่าก็ต้องไปดูมันมีตามจำนวนไหมโกดังมีครบไหมสต็อกลมหรือเปล่าถ้าเขาจะสู้นะเอ่อก็เป็นการเปิดบิลคือเป็นการสั่งจองสินค้าแต่ถ้าจะเอาก็เบิก
ใช่
เขาก็มีการบริหารจัดการถ้าเกิดถึงเวลาผลิตมาเต็มเลยเอาของไปไว้ที่ไหนอ่าเขายังไม่รับของเพราะมีระบบสต็อกให้
ค่ะ
และถ้าผลิตให้ทันทีเดี๋ยวขายไม่ทันหมดอายุก็ตามประมาณการการสั่งซื้อไหมตามอาการเปิดบิลคือเริ่มต้นอันนี้สมมติถ้าเขาจะสู้
ค่ะ
กรณีของไม่เต็มตามจำนวนอย่างที่ว่า
ค่ะ
เขาจะสู้ไหมอันนี้คิดนะ
เขาเขาก็ต้องสู้ในประเด็นอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าศาลท่านจะว่ายังไงนะ
อ่า
ถูกไหมแต่คำว่าฉ้อโกงประชาชนได้หรือยัง
มาตรานะคะ
ประมวลสามสี่หนึ่ง สามสี่สาม
ไม่ใช่รายละเอียดของคดีไม่ใช่รายละเอียดของคดีรายละเอียดของพรก.
ผมหาเองมาตรา
เรื่องฉ้อโกงประชาชนเราเคยทำไว้
สามสี่หนึ่ง
ค่ะกับสามสี่สามหรือไงไหมคะ
อ่าสามสี่หนึ่งกับสามสี่สามถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
นี่อ่าข้อกฎหมายคือผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นอันนี้คือแจ้งแล้วผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
อืม
และโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากบุคคลที่สามหรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็ต่อเนื่องไปที่สามสี่สามมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนอ่า
เราเคยทำไว้
อ่าต้องไปหาอีกเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บหนึ่ง
หาเจอไหม อ่านี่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 อ่าใช่นี่สามสี่สามมาแล้วค่ะ
ถ้าการกระทำความผิดตามมาตราสามสี่หนึ่งคือฉ้อโกง
ได้กระทำด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนหรือด้วยการปกปิดความจริงซึ่งควรบอกแจ้งแก่ประชาชนทราบ
ผู้กระทำ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ่ะนี่คือฉ้อโกงประชาชนซึ่งเดิมเนี่ยมีการตีความประชาชนเขาถือกันสิบคน
อืม
สิบคน
ค่ะ
เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนแต่ปัจจุบัน กฎหมายได้ถูกวินิจฉัยแล้วว่าแม้ผู้เสียหายเพียงคนเดียวแต่ถ้าได้กระทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์
ก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้ว
ถูกต้องเพราะผู้ที่เห็นข้อความมันคือมากกว่าหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือฉ้อโกงประชาชน อ้าวย้อนกลับไปดูสามสี่หนึ่งน้อง
นี่ สามสี่หนึ่ง
อ่านน้องไปอ่านอีกทีหนึ่ง
มาตรา สามสี่หนึ่ง เป็นประมวลกฎหมายอาญาหมวด สาม ความผิดฐานฉ้อโกงนะคะมาตรา
อืม
สามสี่หนึ่ง ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง
อ่ะ ข้อนี้ก่อนน้องไปทีละข้อ โดยทุจริต
อ่า โดยทุจริต
แปลว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยเองทุจริตหลอกลวงเลย
อืม
ด้วยวิธีละ
แสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง
อันนี้ถูกไหม
ค่ะ
หรือ
โดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม
อันนี้แปลว่าคือกรณีทำให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สิน
ค่ะ
จากการหลอกลวงถูกไหม keyword มาอยู่ตรงแรกว่าเข้าไหมอ่ะ
อืม
หลอกลวงผู้อื่นโดยการแสดงข้อความเป็นเท็จ
อืม
อ่า แสดงข้อความเป็นเท็จไหม
ปก
หรือ
ปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งไหม
มีไหม
อ่า
เขาก็จะสู้ตรงนี้
อืม
เออ ท่านผู้ชม โดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเป็นเท็จ อ่าฝ่ายโจทก์ก็คือพนักงานอัยการเมื่อถึงเวลาขึ้นศาล ตำรวจในขณะนี้ก็ต้องรวบรวมบอกว่าตรงไหน ที่เป็นการแสดงข้อความเป็นเท็จ
อืม
และตรงไหน
ที่ปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง
ไอ้ตรงหลังเนี่ยคือการได้ไปซึ่งทรัพย์สินอย่างที่รู้กัน
ค่ะ
ถ้าเอาฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ยนะ อ่ะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอก อ่าและ ฟอกเงินมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมันต้องเป็นฉ้อโกงประชาชนก่อน
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะ
ต้องมีความผิดตามนี้ก่อน
อ่าข้อหาหลักต้องเกิดก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินก็ไม่เกิด
อ่ะ ก็จะไม่ได้ผิดฐานฟอกเงิน
ฟอกเงินต้องมีฐานความผิดที่กำหนดเอาไว้
ก็คือฉ้อโกงประชาชนก่อน
อ่า